สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับคลิปนี้จะเป็นรีวิวของอุปกรณ์ ดักไก่นะเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับเป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับผม นะครับสำหรับเซตนี้ลูกค้านะมาฟังรายละเอียดกันนะครับผมเซตนี้เป็นเซตของสิบอ่าเป็นเซตของสามสิบเอ็ดหลักนะครับบ่วงเดี่ยว นะครับ ความยาวของหลักนะครับของเซตนี้หกนิ้วห้าถึงเจ็ดนิ้วนะครับผม นะครับแล้วก็ห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับเป็นหลักเหล็กนะครับผมเป็นหลักเหล็กนะครับ คุณลูกค้าฟังดีๆนะครับ อ่าแล้วก็งานผลักเป็นงานผลักเกลียวดำนะครับผม ห่วงที่ใช้ห่วงตัวเอสแจ้งไปแล้วนะครับผมแล้วก็ งานต่อสาย N เป็นงานต่อ สาย พี อี นะครับเป็นงานสาย พี อี มีตัวล็อกนะครับ นี่คือตัวล็อกนะครับของบ่วงนะครับผม N เบอร์เจ็ดสิบนะครับของเดี่ยว N เบอร์เจ็ดสิบนะครับผม งานสวยชัดเจนนะครับคุณลูกค้า นะครับสอบถามเพิ่มเติมลูกค้าติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยใต้คลิปนะครับผมนะของมีพร้อมส่งนะครับของมีเยอะนะครับของมีเยอะนะครับผมมีเป็นลังเลยนะครับผมพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับผมนะเก็บเงินปลายทางได้ นะครับของทำใหม่ทุกวันนะครับผมนี่ก็เพิ่ง ทำเสร็จนะครับนะครับ นะของสวยๆนะครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับรับประกันทุกชุดนะครับมีปัญหาติดต่อมาที่ร้านส่งไปใหม่ได้เลยนะครับผมนะโอเค นะสำหรับวันนี้นะครับ ลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ